สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง YouTube eaksamwa วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการติดตั้ง Driver Network Printer ยี่ห้อ Kyocera รุ่น สี่ศูนย์หก ซี ไอ ซึ่งผมจะแบ่งวิธีการติดตั้ง Driver Printer ออกเป็น สอง แบบ ก็คือติดตั้งแบบมักง่าย กับการติดตั้งแบบมักยาก ซึ่งผมใช้คำว่ามักง่ายเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นคนมักง่ายนะ แต่ว่าเป็นการติดตั้งแบบง่ายๆ มันแค่ทำให้พอใช้ได้ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆ มันไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากการติดตั้งแบบมักง่ายก่อนละกันนะครับ ผมชอบที่จะใช้เมนู Device and Printer นะครับ ถ้าใครไม่มีเมนูอันนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ Control Panel แล้วก็สร้าง shortcut ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Device and Printer หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Add a Printer รอสักครู่ คอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด ของเราก็จะวิ่งหาปรินเตอร์ที่อยู่ในระบบ network ของเรานะครับ ในที่นี้มันก็โชว์มาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ที่ผมต้องการจะติดตั้งก็คือ สี่ศูนย์หก ซี ไอ นะครับ มี สอง ตัว ก็ลองเลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิก Next ในขั้นตอนนี้ Windows ก็กำลังติดตั้ง Driver Printer ให้กับเรานะครับ รุ่น สี่ศูนย์หก ซี ไอ นะครับ แป๊บเดียวนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิก Finish มันก็จะมีไอคอนตัว Network Printer ยี่ห้อ Kyocera สี่ศูนย์หก ซี ไอ ขึ้นมานะครับ ถ้าเราคลิกขวาที่ไอคอน Printer แล้วก็เลือก Printer Property คลิกที่ Advanced จะเห็นได้ว่าแม้ตัว Printer มันจะขึ้นเป็น Kyocera สี่ศูนย์หก ซี ไอ แต่ว่าตัว Driver จริงๆแล้วเป็น Driver ทดแทนของ Microsoft นะครับ เป็น Microsoft ไอ พี พี Class Driver นะครับ มันจะไม่ใช่ Driver โดยตรงของ Kyocera อันนี้ก็คือวิธีติดตั้งแบบง่ายๆ หรือว่าการติดตั้งแบบมักง่าย ซึ่งก็สามารถปริ้นเอกสารออกมาได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งแบบมักยากนะครับ ก็คือการติดตั้งแบบสมบูรณ์ เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Kyocera นะครับ ก็ค้นหาตัว Driver Printer รุ่นนี้นะครับ เค วาย โอ Kyocera TASKalfa สี่ศูนย์หก ซี ไอ ก็คลิกเข้าไปที่ Product and Support Download นะครับ ในการดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นไดรเวอร์หรือโปรแกรมฟรีต่างๆนะครับ แนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของผู้ผลิตนั้นๆโดยตรงนะครับ อย่าไปเข้าเว็บไซต์แปลกๆนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เหล่านั้นบางทีมันก็จะมีโปรแกรม สำหรับที่จะคอยมารบกวนคอมพิวเตอร์ของเราแอบแฝงอยู่ อาจจะมีโฆษณาแฝงเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คลิกเข้าไปที่ เว็บไซต์ของ Kyocera ก็ I agree ยอมรับนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ อันนี้มันก็อยู่ในหัวข้อของรุ่นปรินเตอร์ที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเห็นไดรเวอร์หลายๆตัวนะครับ ผมแนะนำให้เลือกตัวที่เขา recommend ไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด คลิกยอมรับ แล้วก็รอให้โปรแกรมทำการดาวน์โหลดสักครู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดไดรเวอร์ Printer เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไป extract ไฟล์ก่อนนะครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เลื่อนมาหาตัวไฟล์ Setup ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน สัญลักษณ์มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ ซี ดี นะครับ ดับเบิลคลิก ตรงนี้คลิกยอมรับ แล้วก็เลือกติดตั้งแบบด่วน ตัว Driver Kyocera จะค้นหาตัวปรินเตอร์ยี่ห้อ Kyocera ที่อยู่ในระบบเน็ตเวิร์กของเราทั้งหมดนะครับ ก็เลือกตัวนี้ละกันนะครับ ผมเลือกตัว สี่ศูนย์หก ซี ไอ ตัวแรกนะครับ ไอ พี address ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองหนึ่งสอง นะครับ คลิกแล้วก็ติดตั้ง จะเห็นได้ว่าการติดตั้งไดรเวอร์แบบมักยากหรือว่าแบบสมบูรณ์เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลานานกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็รอไปก่อน ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ พิมพ์หน้าทดสอบไหม เราไม่พิมพ์ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เปิดใช้การกลับหน้าก็คือพิมพ์หน้าหลังแหละ พวกนี้ผมจะไม่เอานะครับ ผมก็ปิดไว้ก่อน ถ้าเราต้องการจะใช้ก็ค่อยมาตั้งค่าเพิ่มเติมภายหลังได้ เอาเครื่องหมายถูกออกทั้งหมด เสร็จแล้วก็คลิกเสร็จสิ้น เสร็จแล้วก็กากบาทปิดไปนะครับ ทีนี้มาดูที่ไอคอน Device and Printer นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวที่ติดตั้งผ่านการ Add Printer โดยให้ Windows สิบ search หา Driver Printer ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราคลิกขวาที่ไอคอนแล้วก็เลือก Printer Property ดูนะครับ ตรงนี้เป็นยี่ห้อ Kyocera ก็จริงนะครับ แต่โมเดลของ Printer มันเป็น Microsoft ไอ พี พี Class Driver นะครับ มีเมนู Sharing Port Advanced Advanced ตรงนี้ก็ไม่ตรง Color Management Security แล้วก็ Device Setting ทีนี้มาดูที่ไอคอนของ Printer ที่เราติดตั้งผ่านการ Setup ดูนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Printer Property เหมือนกัน เมนูข้างบนก็คล้ายๆกันนะครับ คลิกที่ Advanced นะครับ Advanced จะเห็นได้ว่าตรงคำว่า Driver เนี่ย มันก็จะเป็น Driver ของ Kyocera สี่ศูนย์หก ซี ไอ โดยตรงนะครับ แล้วก็ Device Setting อันนี้ก็การตั้งค่าอุปกรณ์ก็ชื่อแท็บมันเหมือนกันก็จริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราคลิกมาดูแล้วเนี่ย ฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆของ Driver Printer ที่เราติดตั้งโดยการดาวน์โหลด Driver มาจาก Kyocera เนี่ย มันจะมีให้เยอะกว่านะครับ ทีนี้ลองคลิกที่ General นะครับ General ของทั้งสองเลยนะครับ คลิกที่คำว่า Preference ตัวนี้คือ Preference ของ Kyocera สี่ศูนย์หก ซี ไอ ที่ติดตั้งแบบมักง่ายนะครับ มี Layout กับ Paper Quality นะครับ ก็มีเลือกสีเลือกขาวดำนะครับ พอมาดู Preference ของ Kyocera ที่ติดตั้งผ่านการ Setup จะเห็นได้ว่ามีเมนูต่างๆ ให้เรา ตั้งค่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยมีพื้นฐาน มีเค้าโครง มีการเรียงสำเนา การสร้างรูปแบบ การประกาศ การงานขั้นสูงอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้สมบูรณ์กว่าการติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้ง Driver Printer ยี่ห้อ Kyocera รุ่น TASKalfa สี่ศูนย์หก ซี ไอ ซึ่งผมเปรียบเทียบให้ดูทั้งวิธีการติดตั้งแบบมักง่าย และก็การติดตั้งแบบมักยากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการกดติดตามช่อง YouTube eaksamwa ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ